วันนี้น้ำแข็งจะพามาดูอะไรคะ
มาดู หนอนนี่อ๋ออะไรอ่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
นี่ อะไรอ่ะ
เนี่ยแหละดักแด้ นี่
แม่แต่
แล้วน้องก็จะกลายเป็นผีเสื้อค่ะ
พี่จับได้ไหม แม่พี่แบบจับดูอ่ะ
จับได้ค่ะลูก
แต่ว่ามันกระโดดใส่พี่นะ
ไม่กระโดดหรอกนะ
โอเค ไอ้เกลือ แม่
อุ้ยจอยมันห่อนะเนี่ย
ลองจับ
ดูดิ โอ้โห
แม่ลองจับหามันสิ แม่ลองจับหามันสิแม่ลองจับหาแม่ลองจับหามันสิแม่ลองจับหามัน
โอ้ยงามมาก อ๋อไม่ต้องจับน้องหรอก ปล่อยน้องไว้ธรรมชาติ นี่ขึ้นแล้วค่ะ อันนี้คือ แตงค่ะ
อันนี้คือแดนของน้ำแข็ง NINI ไร่ชาวรกุลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แตงของน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยแล้วก็ค่อยมาทำค้างนะคะ โอ้โห น้องโดนแมลงเต่าทองกินใบไปแล้วค่ะลูก ดูสิคะ
มันกินไปหมดเลย
ส่วนอันนี้คือ ดูสิ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือผักกาด
อันนี้คือหัวไชเท้าค่ะ อย่าเหยียบค่ะลูก น้องจะตายนะคะ
อันนี้
งามมากๆขึ้นดีมาก
อันนู้นก็หัวไชเท้า
งอกดีมาก
อันนี้ก็หัวไชเท้าแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็หัวไชเท้าค่ะ
อันนี้ก็ เป็น
นี่
ขั้นๆที่พี่บูไป
อ๋อ ใครปลูกนะคะ พี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
แต่ว่ามันยักษ์ไปเลย
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ไปดูกัน